Crypto Top Trend สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะครับตลาดโดยภาพรวมวันนี้จะมีบวกขึ้นมาบางตัวนะครับและส่วนบางตัวก็แดงกลับลงไปแต่ว่าวันนี้ครับก็มีในส่วนของตัว Luna Classic ก็ Ustc นะครับที่บวกขึ้นมาแรงๆเหมือนกันนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูรวมถึงข่าวที่มันค่อนข้างน่าสนใจกันเลยนะครับซึ่งตอนนี้ครับ Ustc กับ Luna Classic ก็บวกขึ้นมาเนาะประมาณสัก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้ขยับลงมาที่ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ Luna Classic ก็เช่นกันนะบวกขึ้นมาประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ จากที่เขาขึ้นไปเนาะสามารถลบศูนย์ลงมาได้ตอนนี้ลงมานะแล้วก็หลายคนบอกว่าโอ้มันขึ้นไปนะครับมันลงมาแล้วเรียบร้อยครับแล้วก็ตอนที่มันลงครับอย่างเหมือนคลิปที่แล้วเลยนะครับ ตอนที่มันขึ้นไปเราทำอะไรกับมันได้บ้างแล้วตอนที่ลงมาเราได้เก็บมันหรือเปล่าแล้วตอนที่มันขึ้นไปรอบถัดไปเนี่ยเราจะมีขายมันไหมอ่ะตอนนี้ก็สำหรับใครที่มันลงมาเนาะแล้วเก็บตอนนี้ก็ขายได้อีกรอบนึงแล้วนะก็คือเอ่อขายเมื่อวันก่อนครับซื้อเมื่อวานมาขายวันนี้ต่ออีกอ่าอะไรแบบนั้นนะ และการที่ Luna Classic นะครับสามารถขยับขึ้นมาได้ส่วนหนึ่งก็อาจจะมาจาก Binance เนาะที่ได้เผา Luna Classic ประจำเดือนไปประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง ล้าน Luna Classic ในเดือนนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว Ustc ด้วยเช่นกัน Ustc เนี่ยประมาณ สี่สิบหกล้านสามแสนสองหมื่นสี่พัน นะครับก็เผาลงมาเหมือนกับ Luna Classic เลยนะ ตัวที่เผา สี่สิบหก ล้านเนี่ยก็มาจากในส่วนของตัว Mirror Protocol ด้วยนะก็คือ สี่สิบหก ล้านนั่นเองครับเพราะว่าในส่วนของตัวข้อเสนอการเผาของตัว Mirror Protocol เนี่ยมันก็สืบเนื่องมาจากในส่วนของตัว Archer Protocol ก่อนหน้านี้นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับก็ได้มีการผ่านข้อเสนอของตัวการเผา Archer Protocol ไปถูกไหมประมาณสัก เจ็ดร้อยยี่สิบหก ล้านนะครับตอนนั้นก็ราคาปั๊มขึ้นมาเหมือนกับตอนนี้เลยนะครับตอนนี้สองข้อเสนอที่ทำการเผาสองกระเป๋า Mirror กับ Archer เนี่ยก็ได้เผาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะและตอนหลังจากนี้นะครับก็คือปลายเดือนตุลานี้ก็จะมีการเผาจากตัว ที เอฟ แอล ด้วยนะครับแล้วเราก็ต้องมารอลุ้นในส่วนของตัวสะพาน Shuttle Bridge เนาะว่ามีการอ้างสิทธิ์ในการถอนตัว Luna Classic หรือว่าตัว Wrap นี่ออกไปเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดว่าคงเหลือเท่าไหร่ในส่วนนั้นก็จะทำการเผาอีกนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีข่าวดีกลับมาอีกนะครับในส่วนของตัวท้ายปีนะครับมีการคืนเงินจาก เอฟ ที เอ็กซ์ เนาะไม่ว่าจะเป็น Three Arrow Capital นะครับไม่ว่าจะเป็น Jump Trader หรือว่าจะเป็นในส่วนของตัว เอฟ ที เอ็กซ์ อะไรพวกนี้ครับที่ออกมี Coinbase อีกพวกนี้นะครับถ้าเกิดว่าเขาคืนเงินมานะครับแล้วเขาต้องการคืนเจ้าหนี้จริงๆในส่วนของ Luna Classic ก็จะมีอานิสงส์ตรงนั้นด้วยนะครับอย่าลืมว่าเงินอยู่ในค่อนข้างเยอะครับแล้วถ้าเกิดกลับมาเนี่ยก็อาจจะมาเข้าแผนในส่วนของตัวการรับเงินมานะครับแล้วก็ทำการซื้อ Luna Classic ที่มันอยู่ในกระดานอะไรพวกนี้แหละซื้อแล้วเอาออกมาเผาหรือว่าอาจจะเป็นในส่วนของตัวเหรียญ Luna Classic เอาออกมาเผาอีกในส่วนของตัวนอกโซ่อะไรแบบนั้นก็ได้นะครับเราอาจจะได้เห็นนะแต่นี่ก็คือยังไม่รับการยืนยันนะเพราะเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะโอนหรือว่าจะถ่ายเทเงินได้เร็วแค่ไหนหรือว่าเขาจะแจกจ่ายยังไงนะอันนี้คือยังไม่ได้ข้อสรุปมาแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าการจ่ายเงินเนี่ยจะต้องใช้ระยะเวลานานแค่ไหนอะนะ แล้วก็นะครับผมจะขอพามาอัปเดตในส่วนของตัวงานหลักนะครับในส่วนของตัว Terraport เนาะที่นะครับได้ตัดสินใจนะที่จะปล่อยเงินแล้วก็แจกจ่ายแพ็กเกจแล้วก็ชดเชยในส่วนของตัวสภาพคล่องในส่วนของตัวการถูกแฮกครั้งนั้นนะครับอันนี้คือในส่วนของตัวสิ่งที่เขาพยายามทำมาเนาะเขาบอกว่าจะคืนนานแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่ได้คืนสักทีนะครับซึ่งเรื่องนี้นะครับก็ได้มีการตั้งข้อสังเกตเราก็ไม่ขอพูดถึงนะครับสำหรับใครที่อยากจะรู้ข้อสังเกตนั้นก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปเก่าได้นะครับแต่ก็ขอเล่าคร่าวๆเหมือนกันว่าที่จริงแล้วนะครับตามสถิติแล้วการแฮกที่เกิดขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นโลกคริปโตหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเขาบอกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะมาจากภายในนะครับแล้วก็ที่เหลือนอกนั้นมาจากภายนอกก็คือบางครั้งบางทีเนี่ยนักพัฒนาหรือว่าคนภายในเองนี่แหละทำการแฮกแล้วก็เอาเงินออกไปเพื่อที่จะไปทำอะไรอย่างอื่นเนื่องจากว่ามันไม่สามารถที่จะผ่านข้อเสนอหรือว่าผ่านมติชุมชนหรือว่าผ่านการโหวตผ่านในส่วนของตัวผู้ถือหุ้นอะไรอย่างนี้ได้คือแยกย่อยไปแต่ละประเทศของธุรกิจนะก็บางทีก็แบบใช้วิธีดิบเถื่อนในการแฮกออกไปแล้วก็เอาเงินออกไปใช้จ่ายหลังจากนั้นพอเกิดกำไรปุ๊บค่อยเอากลับมาแล้วก็คืนบอกว่าโอเคตามเงินกลับมาได้อะไรแบบนี้ซึ่งข้อเสนอพวกนี้นะครับมันก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยนึกถึงในส่วนของตัวโลกคริปโตเหมือนกันว่าบางครั้งบางทีเนี่ยมันอาจที่จะไม่ถูกแฮกแต่ว่าเป็นการแฮกจากภายในก็ได้เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะเอาเงินตรงนี้ออกไปใช้ได้แต่ว่าก็ต้องอยากได้เงินตรงนี้ออกไปใช้ทำยังไงดีนะสร้าง backdoor ขึ้นมาบางครั้งบางทีก็แฮกตัวเองอะไรแบบนี้ก็เอาเงินออกไปใช้หลังจากนั้นก็บอกว่าเอ้ยตามเงินกลับมาคืนได้อะไรประมาณนั้นนะซึ่งเราก็ไม่รู้ครับแต่ที่จริงแล้วเนี่ยมันก็ควรที่จะรู้เนาะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยการ action เนี่ยมันช้ามากคือแบบช้ามากๆเลยนะทั้งๆที่รู้ว่าถูกแฮกอยู่แล้วแต่การ action ในการติดต่อในส่วนของการเทรดต่างๆหรือว่าการระงับการโอนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะช้าถึงแม้ว่าในส่วนของชุมชนนะครับรู้เรื่องทีหลังแต่สามารถ action แบบเร็วกว่าและเขาก็สามารถไปตามเงินบางส่วนกลับมาได้เนาะซึ่งตอนนั้นก็คือยกเป็นฮีโร่เลยนะแต่ตอนนั้นเขาหายไปแล้วครับคือโดนกดดันอย่างหนักเนาะว่าสร้างความวุ่นวายเนาะแล้วก็ตอนนี้เขาก็ไม่อยู่แล้วซึ่งคนคนนั้นเป็นคนเวียดนามครับเพิ่งเราก็เคยติดต่อและเขาก็เคยมาเที่ยวไทยด้วยแต่ตอนนี้คือเขาหายไปแล้วนะอ่ะก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรื่องนี้เรื่องนี้มันก็คงจะได้เงินคืนนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยเตรียมพร้อมแล้วนะซึ่งถ้าเกิดนะครับว่าใครเนี่ยอยากได้รายละเอียดในการข้อเสนอการชดเชยแบบเต็มฉบับนะครับผมจะให้ลิงก์ไว้ในส่วนของตัวใต้คลิปนะครับ แล้วก็มาพูดถึงในส่วนของตัวไตรมาสที่สี่เนาะเขาบอกว่าไตรมาสที่สี่เนี่ยจะเป็นไตรมาสที่สุดยอดมากสำหรับโลกคริปโตนะครับโดยปกติแล้วมันจะบวกเนาะแต่ปีนี้ถือได้ครับว่าจะเป็นอีกปีหนึ่งหรือเปล่านะครับที่จะมีการบวก ห้า เดือนติดต่อกันนะครับก็คือในปี สองพันสิบห้า เนาะปี สองพันสิบหก เนี่ยที่มีการบวกนะครับห้าเดือนติดต่อกันแล้วในส่วนของปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยจะมีการบวกตั้งแต่นะครับเดือนกันยาที่ผ่านมาถูกไหมบวกขึ้นมา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยปกติแล้วเขาคิดว่ามันน่าที่จะแดงแต่สุดท้ายแล้วมันก็สับขาหลอกเพราะนะครับตลาดก็รู้อยู่แล้วว่าคนคาดการณ์ว่ามันจะต้องแดงแน่ๆนะครับมันก็เลยอาจที่จะเปลี่ยนแปลงไปเนื่องจากว่าเราไม่เคยมี อี ซี เอฟ นะครับเราไม่เคยมีนโยบายอะไรต่างๆมันเกิดเรื่องราวต่างๆเกิดมากมายขึ้นในโลกของคริปโตเนาะซึ่งมันไม่เคยเกิดขึ้นแบบนี้ในอดีตเหตุการณ์มันก็เลยอาจจะเปลี่ยนแปลงไปนะครับรอบนี้อาจจะเป็นการเขียว เดือนที่ ห้า แบบในไตรมาสที่ สี่ ก็เป็นได้นะครับ แล้วจะเป็นการที่ หนึ่ง ปีนะครับ มีการเขียวมากที่สุดก็เป็นได้นะ เนื่องจากว่าถ้าเกิดว่ามันเขียวหลังจากนี้อีก ห้า เดือนเนาะ ก็คือนู่นนะครับไปจบสุดท้ายในส่วนของตัวเดือนธันวา มันจะกลายเป็นว่ามีแดงเพียงแค่ สาม เดือนเท่านั้นเองนะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราตัดปี สองพันสิบสาม นะครับ ซึ่งเป็นปีที่แบบ Bitcoin เกิดมาแรกๆเนาะ ตรงนั้นออกไปก็ถือเลยครับว่าปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยน่าจะเป็นปีที่น่าจับตาพอสมควร แล้วทำไมอะไรต่างๆ มันถึงประเดประดังมาในส่วนของไตรมาสที่สี่เนาะ Terraport จะคืนเงินนะ Luna Classic มีโปรเจกต์ใหม่นะ เงินทุนเริ่มไหลเข้านักพัฒนาเริ่มมานะ แผนของ Repeg ที่แบบดูเข้าท่าเข้าทีก็เหมือนจะเกิดขึ้นนะครับ หาแหล่งเงินทุนใหม่ได้ ซี ซี โดนปล่อยตัวนะครับ เอฟ ที เอ็กซ์ จะทำการจ่ายเงินนะ เอ็ม ที ก็จ่ายเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วกำลังจะทยอยจ่ายคืนอีกนะครับ นั่นนี่นู่นคือแบบประเดประดังเข้ามาเยอะมากในไตรมาสที่สี่ ที่จริงแล้วนะครับมีคนสันนิษฐานว่าที่จริงแล้วตลาดเนี่ยมันถูกควบคุมโดยกลุ่มคนบางคนบางกลุ่มนะครับ แล้วก็พยายามลงล็อกทุกอย่างเนี่ยตามที่เขากำหนดเนาะบางทีบางครั้งอาจจะบีบให้ออกข้างครับ คือบางทีมันอาจจะขึ้นไปได้มากกว่านี้ก็แล้ว แต่เขาบีบให้มันออกข้างเพื่อที่จะให้คนเนี่ยเริ่มท้อแท้เริ่มที่จะออกไป แล้วก็เริ่มจัดตลาดใหม่ แล้วก็เอาทุกอย่างมาลงล็อกตรงนี้นะครับ ก็เป็นแบบนี้มาซึ่งอาจเรื่องนั้นอาจจะเป็นจริงก็ได้ครับ เนื่องจากว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะมันมีคนควบคุมอยู่แล้วนะครับในส่วนของโลกคริปโตเนาะ แม้กระทั่งในส่วนของหุ้นหรืออะไรพวกนี้เองอ่ะทีนี้เราก็ต้องมารอลุ้นกันครับว่าในส่วนของตัวปีนี้นะครับจะเป็นปีที่แบบเขียวตลอดไปจนถึงนู่นปลายปีเลยหรือเปล่าก็ขอให้มันเป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะว่ามาดีแล้วนะครับมาดีแล้ว และเมื่อเราไม่รู้นะครับว่า เอ ที เอ็กซ์ จะจ่ายเงินยังไงเพื่อให้เป็นอะไรที่ไม่ข้องใจเนาะเรามาอัปเดตกันดีกว่า เพราะว่าตอนนี้มีการอัปเดตเนาะการคืนเงินของตัว เอฟ ที เอ็กซ์ ล่าสุดนะว่าจะจ่ายกี่เปอร์เซ็นต์จ่ายเมื่อไหร่แล้วก็ใครก่อนนะซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องขอบอกนะครับว่าน่าเสียดายมากๆนะครับ เพราะว่าถือว่าเป็นฝันร้ายของเจ้าหนี้ เอฟ ที เอ็กซ์ เลยนะ เมื่อพวกเขาเนี่ยจะได้รับเงินคืนเพียง สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะจากเหรียญคริปโตที่ติดค้างอยู่ในเว็บเพจเท่านั้นนะ ตามเอกสารล้มละลายนะฉบับแก้ไขใหม่เลยนะครับ ที่เพิ่งเปิดเผยออกมานะ ซึ่งนะครับหนึ่งในเจ้าหน้าที่รายใหญ่ของ เอฟ ที เอ็กซ์ เนี่ยก็เป็นกระบอกเสียงหลักในส่วนของตัวชุมชนหรือว่ากลุ่มคนผู้เสียหายเขาก็ได้ขับเคลื่อนเรื่องนี้นะซึ่งเรื่องสีน่าเสียดายนะครับ มันก็ยังไม่จบเพียงเท่านั้นนะครับ เพราะการคืนเงินเนี่ยเขาก็ไม่ได้คืนมาในส่วนของตัวราคา Bitcoin นะตอนนี้ แต่จะเป็นในส่วนของตัววันที่ยื่นเอกสารหรือว่าวันที่ราคาของ Bitcoin เนี่ยมันอยู่ประมาณสัก หนึ่งหมื่นหกพัน เนาะ ซึ่งราคาเนี่ยค่อนข้างต่ำมากๆนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าตอนนั้น หนึ่งหมื่นหกพัน แต่จ่ายเพียงแค่ สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ยิ่งจะต่ำลงไปมากกว่านั้นอีก โอ้โห ก็คือเลยครับว่าเสียดายมากๆครับ และนี่ก็คืออีกหนึ่งเหตุผลที่ซาโตชิบอกว่านะครับ not your key not your coin นะก็คือว่าเขาออกแบบ Bitcoin มานะ เพื่อให้เราเนี่ยสามารถที่จะบริหารจัดการแล้วก็เก็บเงินด้วยตัวเองนะ กระดานเทรดไม่ใช่ที่เก็บนะครับ แต่ว่าเป็นที่เทรดเนาะที่เก็บก็คือ Hardware Wallet หรือว่าในส่วนของตัว Wallet ของเราส่วนตัวนะ ถ้าเกิดว่าใครนะครับอยากที่จะเก็บแล้วก็ดูแลด้วยตัวเองนะ ถือเลยครับว่า Hardware Wallet หรือว่า Wallet ของส่วนตัวของเราเนี่ยมีเป็นสิ่งที่มีประโยชน์แล้วก็จำเป็นเพราะว่าเขาออกแบบมาให้เราเนี่ยเก็บเงินด้วยตัวเองอยู่แล้ว ถึงแม้ว่ากระดานเทรดนั้นจะเป็นกระดานเทรดที่ใหญ่น่าเชื่อถือมากขนาดไหน แต่เราก็ไม่นึกหรอกครับว่าวันดีคืนดีเขาจะจะกลายเป็นแบบ เอฟ ที เอ็กซ์ ก็เป็นได้นะครับ เพราะฉะนั้นการกระจายพอร์ตการกระจายกระดานเทรดหรือว่าการเก็บคริปโตด้วยตัวเองจาก Hardware Wallet หรือว่า Wallet ของจริงเนี่ยก็ถือเป็นทางเลือกหนึ่งนะครับที่คนเดี๋ยวนี้เขาหันกลับมาใช้กันแล้วนะ แต่นั่นล่ะครับมันก็แน่นอนอยู่แล้วการที่เขาจ่ายเงินไม่เต็มเนี่ยก็สร้างความไม่พอใจให้กับนักเทรดแล้วก็คนที่เสียหายเป็นอย่างมากเนาะเนื่องจากว่าถึงแม้จะไม่ได้ราคาตอนนี้ก็ขอให้ได้แบบเงินเต็มแต่เนี่ยก็คือแบบมันลดลงไปมากมันก็ค่อนข้างที่จะเสียโอกาสเนาะซึ่งนะครับฉบับที่แก้ไขใหม่นี้นะครับก็ได้มีผู้ที่ออกมาบอกว่าเฮ้ยมันค่อนข้างที่จะน่ารังเกียจเป็นอย่างมากเลยนะเนื่องจากว่าพวกเขาเนี่ยได้แอบใส่เรื่องนี้เข้ามานะครับในบทท้ายของแผนช่วงท้ายหลังจากที่มีการโหวตแล้วก็ลงคะแนนไปเป็นเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็โอ้โห คือแบบเขาทำตัวไม่ถูกเลย และเขาเนี่ยก็ยังแบบว่าตัดพ้อว่าเฮ้ยทำไมนะกฎหมายเนี่ยถึงแบบไม่สามารถที่จะปกป้องนักลงทุนได้นะทั้งที่พวกเขาเนี่ยใส่เรื่องนี้มาในตอนท้ายนะแล้วก็แบบไม่มีใครรู้พอสุดท้ายทุกอย่างมันออกมาปุ๊บปิดจบปั้งประทับตราปุ๊บก็ต้องยอมจำนนตามนั้นนะโอ้โหก็ถือได้กับว่าน่าสงสารมากเลยนะ แต่ก็นั่นแหละครับเข้ามาสุภาษิตไทยเนาะกำขี้ดีกว่ากำตดเนาะก็คือว่าโอเคอย่างน้อยก็ถือว่าได้มาบ้างแล้วกันนะก็เอาใจช่วยทุกคนนะครับแล้วก็ยังไม่ใช่แค่นั้นนะครับ Meta Planet เองเนี่ยเขาก็ยังได้จัดซื้อ Bitcoin เพิ่มอีกประมาณสัก หนึ่งร้อย บี ที ซี เป็นเงินมูลค่ากว่า หกจุดเก้าสอง ล้านดอลลาร์ซึ่ง Meta Planet เนี่ยเขาก็ซื้อมาเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับเราก็จะได้เห็นเนาะทุกๆครั้งที่เขาซื้อเนี่ยหุ้นของเขาก็จะดีดขึ้นเนาะแล้วไม่ใช่แค่ Meta Planet เท่านั้นนะครับที่มีข่าวดีกับ Bitcoin เพราะว่าตอนนี้นะครับสวของรัฐโอไฮโอนะครับเสนอร่างกฎหมายใหม่นะครับจ่ายภาษีแล้วก็ค่าธรรมเนียมต่างๆเนี่ยด้วย Bitcoin ได้แล้วนะก็คือว่าเขาเนี่ยพยายามร่างพยายามส่งเสริมให้มันเกิดเรื่องนี้เกิดขึ้นเนาะถ้ามันผ่านแล้วก็เป็นไปได้เราน่าจะได้เห็นคนเนี่ยใช้ประโยชน์จากตรงนี้มากขึ้นเนาะใช้ประโยชน์ยังไงนะครับสมมุติว่านะครับเรากำหนดการยื่นภาษีกำหนดจ่ายค่าธรรมเนียมอะไรพวกนี้นะครับเรามีระยะเวลาในการยื่นเนาะก็คือหนึ่งในรอบหนึ่งปีเนี่ยมันมีระยะเวลาอยู่ตอนนี้สมมุติว่านะครับในรอบนี้ตัวผมเองเนี่ยจะต้องจ่ายภาษีรายได้บุคคลเนาะสมมุติว่า หนึ่งหมื่น นะครับแต่ว่าถ้าเกิดผมจ่ายด้วยเงินสดเนี่ยผมจะต้องจ่ายไป หนึ่งหมื่น แต่ถ้าเกิดว่าผมรอหน่อยนะแล้วรอดูว่า Bitcoin จะราคาขึ้นหรือเปล่าถ้า Bitcoin ราคาขึ้นเนี่ยปกติแล้วผมอาจจะต้องสมมุตินะผมเนี่ย ถ้าเกิดว่า หนึ่งหมื่น นะครับเทียบเท่ากับ Bitcoin ประมาณสัก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า ถูกไหมสมมตินะอันนี้คือสมมติ ผมต้องจ่ายประมาณเท่านี้ แต่ถ้าเกิดว่าผมรออีกหน่อยนะครับ ระหว่างนี้ก็คือจนกว่าจะ final ในการยื่นภาษี แล้วราคา Bitcoin มันขึ้นไป ผมอาจจะจ่ายน้อยลงโดยการที่ผมจ่ายประมาณสัก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง เท่ากับ หมื่น ก็เป็นได้ อันนั้นก็คือการใช้ประโยชน์ในส่วนของตัวโลกคริปโตเนาะ มันก็จะทำให้เราเนี่ย save แล้วก็ประหยัดมากขึ้นนั่นเองครับ แต่นั่นมันก็เป็นแค่หนทางหนึ่งเท่านั้นนะครับ วิธีการต่างๆ โอ้โห มีอยู่มากมายเลยในการใช้ประโยชน์ในส่วนของตัวคริปโตนะ ทีนี้เราก็มาดูในส่วนของตัว Flow Spot Bitcoin ETF นะครับ ในวันที่ สามสิบ เนาะก็ BlackRock ซื้อเข้ามาที่ เจ็ดสิบสอง ล้านนะครับ แล้วก็มีเจ้าอื่นขายออกไป โดยรวมแล้วนะครับ มีเม็ดเงินไหลเข้ามาที่ หกสิบเอ็ดจุดสาม ล้านดอลลาร์นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Ethereum ETF เองนะครับ วันที่ สามสิบ เนาะ BlackRock ซื้อเข้ามาที่ สิบเอ็ด ล้านนะครับ แล้วก็ Grayscale ขายออกไปที่ สิบเอ็ดจุดแปด ล้าน โดยรวมแล้วมีเม็ดเงินไหลเข้ามาที่ แปดแสน ดอลลาร์เท่านั้นนะครับ ก็ถือว่ายังทำได้ไม่ดีสักเท่าไหร่สำหรับเจ้า Ethereum เนาะก็หวังว่านะครับไตรมาสที่ สี่ นี้จะเป็นการจุดชนวนทำให้ Ethereum เนี่ยเป็นผู้นำเอาคอยแล้วก็พาน้องๆเนี่ยขยับขึ้นสู่ดวงจันทร์นะครับอ่าโอเคนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ